ห้าสิบ ห้าสิบ เดี๋ยวมันจะหลุด เออ
เสียงเครื่องมันหนักนะอาจารย์นะดัง
นะ
หนักนะ
จะอยู่ประมาณไม่ได้
ลอง
อากาศมันแต่งดี
ดูท่อ ท่อไฮเป็นไอน้ำไหมตรงเนี้ยลองลองดึงไอ้ที่หุ้มมันลงมาหน่อย
เนี่ยจานเนี่ยเหรอ
อ่าอ่า
ใช่ไหม
เป็นไหมไม่เป็นหรือเป็น
ไม่ไอ้น้ำเหรอจาน
อ่า
ไม่เป็น ท่อร้อนเหรอจาน
ท่อท่อไฮท่อใหญ่
ร้อนอยู่ อยู่ไม่เป็นไร อันนี้มันท่อเย็น ท่อโหล ท่อร้อนท่อร้อนเย็นนี่ท่อเย็น ท่อเย็นเนี่ยเย็นอยู่ ท่อเย็น ท่อแอร์ท่อเย็นอยู่ ร้อนอยู่นี่ไง มันร้อนอยู่นี่ร้อนเท่าไหร่ มันร้อนแล้วเนี่ย